ติดตามกันนะ สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาอยู่กันที่สะพานนวรัตน์วันนี้เรามา
สรงน้ำพระกัน
สรงน้ำพระกันเดี๋ยวไปดูกันขบวนเริ่มเดินแล้วไป
ไป
โกโก้ ถึงแล้ว
ไม่หมดจ้ะทางเติมจ้ะ
ใส่ <laughs> ไปเมจีไปโฮสเลย
อ่ะตัวไปโฮสก่อนไป
เดี๋ยวเพิ่นไปโฮสก่อน ว้าจับมือ สาธุ ขอบคุณครับ นี่ได้น้ำมาแล้วเดี๋ยวไปรวมต่อ มาอยู่โซนกลางนี้ด้วย
จะเดินไปโฮสอันแรกอ่ะ
จะไปโฮสนั้นแรกอ่ะ
พูดไง
เอาขัน ได้น้ำมาตัว
ไง
น้ำมาหน่อย อ่ะ
เขามีขันแล้ว
ไปแรกก็ก้อยบุญไปทางซ้ายกะ
เปียกหมดเลย
เปียกหมดเลย <laughs> มาถึงเอาไหม <laughs> ไปตั้งหน้าบุกอ่ะ
ไปไม่ถึงสักที
โอเคแล้วพอแล้ว <laughs> เห็นไหมมาถึง
เฮ้ย เวียงสุดแขนเลยสูงมาก
ตันเลย <laughs> ตรงนี้เขาจะมีพ่นน้ำให้ด้วยนะเย็นเลย ฉีดเมจีก่อนอึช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  <laughs> ตอนนี้เราอยู่หน้าจวนผู้ว่า
มีน้ำ
เดี๋ยวรอ
ฉีดด้วยดูมีรดน้ำด้วย
นี่รถน้ำ เดี๋ยวรอขบวนมา
ใคร ใครไม่เปียกไม่ให้กลับบ้านนะวันนี้
รอจริงๆเหรอ
ใช่
<laughs> ดูสร้างฟ้อนไปก่อน มาแล้วเดี๋ยวไป รดน้ำครูบาศรีวิชัยกันก่อนป่ะ
ก็ได้มีขบวนจัดในการส่งน้ำ เพื่อครับคณะศรัทธาหรือว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวหรือว่าในการจัด กิจกรรมนี้มาก็ขอ
ที่แรก สาธุ ต่อไปเป็นวัดช่างแต้ม ตอนนี้เป็นคิวของวัดเจดีย์หลวงไหน แต่พระอยู่ตรงนู้นไกลๆนู่น
ขบวนนี่ยาวเนอะ
ขบวนนี้ยาว ไอจีรถเลย
เรารอให้รถมาหาเรา
ดอก
อุ้ย ซิกแพคซิกแพค
มาซิกพงซิกแพคอย่างนี้ ส่งน้ำพระนะ
To celebrate Songkran, the Thai New
ต่อไปเป็นวัดสวนดอกนี่สาวๆสวยๆเยอะเลย <laughs> ต่อไปเป็นบ้านกูลายมือ ป้าจีตัวเอาเนอะ <laughs> ไปจีโฮดแล้ว โดนก็ <laughs> ระวังโดนคนตั้งแน่ ยังไม่เดินอีก ยังยืนอยู่เฉยๆอีก
ก็เรารอรถมาหา
คนกำลังทยอยโฮสฮะ เต็มเลย พบ ไปตามเมจีแล้ว ระวังหัวคนอื่นเด้อ
ระวังอยู่
<laughs> ระวังหัวคนอื่น ต่อไปเป็นขบวนที่12ละ
ขบวนวัดอะไร
ขบวนวัดอะไรไม่รู้ บ้านกิ่วแลน้อยว่ะ
ไม่เคยได้ยินเลยเนาะ
<laughs> องน้อยอ่ะตัว โหดหงน้อยอ่ะ
ตรงน้อยที่ไหน
หงน้อยอยู่เนี่ยตั้งกลางนะ วัดป่าแท่ง เป็นไงผ่านไปแล้ว15อัน
ยังไม่เจอขบวนบ้านตัวเองเลย
ขบวนที่21รอต่อไปแต่แดดมาละ
เบียร์
ตอนนี้เป็นคิวของวัดศรีบุญเรืองกำลังมาละ
ศรีบุญเรืองนี่มีหลายตีเนาะอันนี้เป็นตำบลหนองหอย และตำบลบ้านเราก็มีวัดศรีบุญเรือง
มีเหรอ เร็วลองไปซอกหอว่ามีศรีบุญเรืองที่ตี
ชื่อมันซ้ำกัน
อ๋อ
ชื่อมันเหลือง
ศรีบุญเรืองไงบุญมาเรืองอะไปแน่ไปโหดน้ำไป ก็อย่าไปแล้วกระจาย <laughs> ไปเอาน้ำเอาน้ำบัตตาน
เอาบัตาน แขนใบยาวอ่ะ
แล้วเราก็มาเปาะกันในถังนี้
นี่คือเอาไว้อาบเป็นน้ำแบบจากหลาย ๆ วัดหลาย ๆ ที่
ขบวนต่อไปเป็นของมหาลัยเชียงใหม่
ในเครื่องสักการะล้านนา มาประดับในขบวนรถ
โดนคนตรงข้ามเหีย
โคตรคนว่ะ อันนี้มาจากวัดหมื่นล้านครับ ลำดับที่33แล้ว ไม่รู้ตอนนี้อันลำดับที่33แล้ว โอ้
มะขามโดนใส่หัว
มะขามโดนใส่หัว บดีอะนิสัยบดี จะไปตักมะขามนะค่ะ <laughs> ยังมีอีกเยอะเลยอ่ะ ผัดกัน
ตรงนู้นเขาเห็นกัน
เห็นไปสายลุงอ่ะ ต่อไปเป็นวัดหนองปลาข้าง จะหมดแล้วนี่วัดศรีเกิด
ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราไปสารพีกันต่อ วันนี้ทำผมทรงอะไร
นี่ทรงแมงสาบเพราะว่ามีจรสองอัน
ทรง นี้ขบวนที่40พระอยู่บนหลังคาพุ่นพระอยู่บนหลังคาพุ่นวะ มาเด้อ ส่งท้ายด้วยขบวนที่44เสร็จแล้ว
สุดท้ายคันสุดท้าย เป๊ะมากโดนใส่หัวทุกอัน
เป๊ะมาก <laughs> ใส่หัวคนอื่น
หัวผ้าสิ ไม่
เดินกลับบ้านกัน
ไม่เดินไปอุโมงค์น้ำเหรอ
นั่นไงน้ำมีข้างหน้านั่นไง
อ๋อน้ำมีข้างหน้า โอเค
ไปไหมเราจะไปอุโมงค์
ไปข้างหน้าละกัน
ใช่ใช่เราไปอุโมงค์ข้างหน้ากันไปเล่นน้ำกันดีกว่าเอ้ายังมีอยู่
อ้าว
ยังไม่หมด
งั้นเก็บปีกแล้ว
<laughs> นึกว่าหมดแล้ว
ยังมีอยู่อ่ะก็
ไป มีข้างหน้าอีก มีแฮมจะนัก <laughs> มี
มีถังขยะก็
อันนี้ขอฉีดแล้วกัน ไปเลย อันนี้คือวิธีการเติมน้ำเหรอ
ใช่
<laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคลิปหน้าเราจะไปที่ไหน ติดตามกันนะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะบ๊ายบาย